ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้ ปล่อยงัว มาเลี้ยงนะครับ ตามเดิมนะครับ นะครับมื้อนี้ก็บ่ได้มีธุระนะครับ เอางัวมาปล่อยเลี้ยงคือเก่าครับ อันนี้เป็นงัวพี่น้องครับ เพิ่นได้ อ่าเอามาผูกไว้ครับนี่ครับงัวขาวเป็น ขาวไงนะครับนี่ครับ เป็นลูก อ่างัวหลอดนะครับ นี่ขาวออกมานวลนะครับ เป็นงัวนวลงัวบดนะเนื้อหนังเต็มดีนะครับนี่ครับ เนื้อหนังเต็มดีก็พอดีครับ กลับไปกินข้าวแป๊บเดียวครับ งัวน้อยเนี่ยครับ งัวน้อย นะครับ โอ้เกือบไปครับ ไปอยู่ กินอยู่ข้างกลางถนนครับเนี่ยครับ รถจอดรถติดยาวเลยนะครับงัวน้อยครับฝูงนี่ครับ สี่ห้าตัวเนี่ยครับ ผมได้ไป ไล่มาไปต้อนมาครับเนี่ยครับ หาแม่แม่อยู่ไกลครับ เออแม่อยู่ไกลลูกไปกินอยู่ข้างถนนครับนี่ครับ นั่นแหละครับ ถนนมิตรภาพเลยครับ สายกรุงเทพแหละครับนี่ครับ กรุงเทพบ้านไผ่โนนศิลาครับนี่ครับ ไปเลยครับนี่ครับ ไปยืนกินอยู่นะครับ นี่ครับ เกือบมาบ่ทันครับ เกือบมาบ่ทัน คือเลยไปต้อนมาครับ นี่ครับพี่น้องถ้าบ่ เฝ้ารักษาบ่ ระวังครับ อันตรายครับเพราะว่าอยู่ติดกับถนนมิตรภาพครับ เพราะว่ามื้อนี้ครับพี่น้องเพิ่นก็เลยเอางัวออกมาหลายครับ ผมก็ผมก็เพิ่งเห็นครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับประมาณสามสิบสี่สิบตัวแล้วครับ นี่ครับ มาหลายครับมื้อนี้ครับ มาหลายนะครับ นี่ก็เป็นว่า อ่า พี่น้องครับเพิ่นได้เอามาผูกไว้แต่เช้าครับนี่ครับ นี่เพิ่นเห็น ว่าแม่ขาวนวลตัวนี้แหละครับ มาหาเลยครับงัวน้อยครับ กินไปกินมากอะ ไปข้างถนนนะครับ ไปกินอยู่ข้างถนนนะครับ เกือบนี่ครับ เกือบเป็นเรื่องจนได้ครับนะครับ ถนนใหญ่เฮาครับรถแล่นอยู่นะครับ โอ้แล่นไปครับเมื่อยครับเมื่อยครับ ไกลนะครับไกลไกลเลยนะครับนี่ พากันไปกินอยู่ข้างถนนนะครับไปไล่มาไปต้อนมาครับ ผมถึงมาเฝ้ามาเลี้ยงครับ เที่ยงบ่ายก็เอาไปกินน้ำคือเก่าแล้วครับเที่ยงกับบ่ายก็เอาไปกินน้ำคือเก่านะครับ อุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ ถ้าบ่ มันมาสังเกตมันมาดูแลนะครับ ห่างบ่ได้เลยนะครับห่างบ่ได้เลยครับ กับปัญหาแบบนี้ครับ ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเจ้าของว่าเพิ่นก็ไป ผูกไว้ใกล้ถนนแบบนี้แหละครับ ลูกนะครับ เสือกขาดไปครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับนั่นแหละ คือการว่าเอาคิดว่าปลอดภัยแต่มันบ่ปลอดภัยครับ บางเทื่อก็ ลักถอนไปเลยนะครับ บางเทื่อลักก็ถอนไปเลยนะครับ เพราะว่ากลางถนนน่ะมันมีหญ้าเขียวนะครับ มันมีหญ้าเขียวว่าว่าเขาเห็นหญ้าเขียวเขาก็อยากนะครับเนาะเขาก็อยากกิน ข้ามไปเรื่อยนะครับ บางเทื่อรถมันก็เบรกบ่อยู่เอาบ่ทันนะครับ คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การดูแลหรือว่าการเอาใจใส่นะครับ กับงัวนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อืม กว่าจะได้เป็นตัวมากก็ใช้เวลาโดนเวลานานนะครับนี่ครับ ต้องดูแลนะครับ อืมผมบอกมาก่อนนะครับ ผมก็ได้ ดูแลให้งัวพี่น้องนำนะครับ ดูแลให้เพิ่นนำนะครับเลี้ยงนำกัน ดูแลนำกันบ่เป็นหยังครับ ต่างคนต่างอาศัยกันครับน้ำพึ่งเรือเสือต้องพึ่งป่าครับต่างคนต่างอาศัยกันครับ นี่ครับ หลายๆตัวครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ่ม นำสู่ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ